สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ วันนี้ร่วมแคมเปญนะคะกับครูสิตาค่ะ รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะคะ วันนี้จะมารีวิวการใช้ว่านทิพย์ค่ะ ว่านทิพย์มีพฤกษาที่เป็นมงคลหลายชนิดมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ความมงคลความปังเท่านั้นเนาะ แต่มันทำให้หน้าเราสวยเด้งเด็กฉ่ำวาวมาก ตอนแรก ตอนแรกหน้าปวกมากๆนะคะ ตอนแรกหน้าจะปวกเป็นสิวเยอะมาก เพราะแพ้แพ้สารสเตียรอยด์ค่ะ พอมาเจอว่านทิพย์นะคะ ใช้ไปได้ประมาณเกือบสองเดือน มันถึงจะหายเป็นปริดทิ้ง ระหว่างเดือนแรกมันจะดัน มันจะดันสิวที่อยู่ข้างในออกมาเยอะมากค่ะ พอมันดันออกมาปุ๊บ มันหายเกลี้ยง หายเกลี้ยงแล้วก็เหลือริ้วรอยนิดเดียว เพราะว่าอันนี้จะช่วยให้หน้าเรานะคะ สมานแผลรอยสิวไม่ให้เป็นริ้วรอย แล้วก็แบบว่ารอยดำรอยแดงนะคะ ไม่ให้มันอักเสบนะคะ ถูกใจมากๆ ชอบมากๆ เพราะว่าเวลาเราไปใช้คลีนซิ่งตัวอื่นนะคะ ล้างหน้ามันไม่สะอาด มันไม่เกลี้ยงเกลา แล้วทำให้รูขุมขนกว้าง แต่พอมาเจอตัวนี้รับรองทุกคนจะติดใจและชอบมากเลย เพราะในความมงคลของเขาด้วยมีว่านเอ่อมหามงคลด้วยนะคะ ทำให้หลัวรักหลัวหลงด้วยนะ เมตตามหานิยม ใครเจอใครรัก ใครเจอใครเมตตาด้วยนะทุกคน มีหลายอย่างไปอ่านเอาเอง สรรพคุณมีเยอะมากค่ะ พูดไม่หมดเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยว่าทำอย่างไรนะคะ ก็ตอนนี้หน้าก็คือไม่ได้ทำอะไรแต่งหน้าแบบว่า จะเต็มจะเต็ม เราก็จะล้างออกเนาะ ลิปก็ใส่ลงไปในมือนะคะ สองสามหยดใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้เนาะ แล้วแต่เราว่าค่ะ เออ หน้าเล็กหน้าใหญ่หน้าบางหน้าก็ใส่ไปค่ะ ลูบไปเลยค่ะ ลูบไปเลย ลูบไปทั้งทั้งที่ตอนหน้าแห้งเนาะ เขาไม่ทำร้ายผิวเราค่ะ เพราะว่าเขาเนื้อเขามวลเบามาก ดูนะคะ ลิปสีแดง เนี่ย ออกเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็ลูบไปที่คิ้วเลยค่ะ ครูมิ้นจะไม่ค่อยทาตาเนาะ เราก็ไม่ได้เน้นเยอะ เพราะว่าเราใช้แค่อะไรอะ นิดเดียวอะ ทาอายไลเนอร์นิดเดียวเนาะ แต่เราทาพวกแป้ง พวกครีม พวกอะไรที่มันเป็นรองพื้นที่แบบว่ากันน้ำเนาะ อันนี้ช่วยได้ ช่วยได้เยอะเลยค่ะทุกคน เนาะ เนี่ย ใส่เยอะเราก็ลูบลูบไปนะคะ เขาไม่ทำร้ายผิวเรา ไม่บาดผิวเรา ทำให้ผิวเราดีขึ้นมาก หน้าเด็กเด้งดึง เนาะ ใครใช้ก็รัก ใครใช้ก็ติดใจค่ะ รับรองใครซื้อไปเนี่ย แม้ผิวแพ้ง่ายนะคะ ครูมิ้นเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก พอมาเจอว่านทิพย์ของระบบ TSW ของครูสิตา โห กราบเลยค่ะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะ เพราะว่าจากหน้าพังๆเนาะ คนที่เห็นอยู่จะรู้เลยว่า เฮ้ย ทำไมสองเดือนที่แล้วอะ ออกกล้องก็รู้เลยว่าเป็นสิวเต็มหน้าผากเลยเนาะ เต็มหน้าผากใต้คางตรงแก้มเป็นหมดเลย ตอนนี้นะคะ สวยใสปิ๊งเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะลูบพอแล้วเราก็ พอเราเอาน้ำเนาะ ล้างน้ำเขาก็จะกลายเป็นน้ำนมค่ะเนาะ นี่ ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ดีมากๆถ้าเป็นตัวอื่นไม่มีนะคะไม่มีแบบนี้ถ้าถึงจะทำแบบนี้ก็ทำไม่ได้นะคะทุกคนถ้าอยากสวยก็รีบเลยจ้า รีบเอาไปใช้เลยไม่เชื่อถ้ายังไม่ลองเนาะอย่าเพิ่งเชื่อถ้าคุณยังไม่ลองนะคะ นี่ นะคะ เกลี้ยงใสราวกับกระจกล้างหน้าอย่างไรให้มันเหมือนกระจกแบบนี้ ก็ต้องว่านทิพย์ นะคะว่านทิพย์ จัดไปเลยค่ะจัดเต็มไปเลยอยากสวยถ้าไม่อยากสวยไม่อยากหน้าเนียนใสก็ไม่ต้องซื้อจ้าไม่ต้องใช้นะจ้า ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ